ว้าวทับทิมค่ะ ออกดอกแล้วก็ติดผลแล้วค่ะเพื่อนๆไปห่อเรียบร้อยแล้วด้านบนเลยค่ะเพื่อนๆด้านบนทุกกระถางเลย ถุงห่อมะม่วงค่ะกันแมลงวันทองค่ะเพื่อนๆจะได้กินมะม่วงนะทำอย่างนี้เลยค่ะ โอ้กะเพราไม่งามค่ะมดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นในสูตรนี้เลยค่ะเห็นไหมเพลี้ยดำค่ะเพื่อนๆจ๋าอย่าปล่อยไว้ค่ะเพื่อนจ๋า ไม่เหลือไม่เหลือค่ะ สูตรนี้ง่าย ๆ เลยโอ้สะระแหน่กำลังงามๆค่ะทุกคนค่ะแต่แม่ก้อยมาดูยอดนี้เพื่อนๆดูโอ้เจอหนอนค่ะเป็นหนอนหนังเหนียวสีน้ำตาลนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่โอ้โหดูสิ ไข่หนอนค่ะเพียบเลยค่ะเห็นนี้ก็ฉีดพ่นด้วยสูตรนี้นะคะเพื่อนๆ ฉีดพ่นเลยนะคะ และสำคัญก็ฉีดพ่นไปทางดินด้วยค่ะหนอนอาจจะซุกซ่อนอยู่ทางดินนะคะเพื่อนจ๋าไม่เห็นตัวก็ฉีดเลยค่ะ หอมหอมหอมสะระแหน่หอมมาก นี่มะเขือนะคะจากที่สวยๆนะคะมีอาการใบหงิกใบงอค่ะเพื่อนๆจ๋ามดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะนะคะยังมีแมงหวี่ขาวยาสูบด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็นไหมเห็นไหมโอ้โห ฉีดพ่นเลยค่ะ จัดและไล่มดหนอนแมลงเพลี้ยแมงหวี่ขาวยาสูบอย่างง่ายๆค่ะฉีดพ่นบนใบแล้วก็ใต้ใบนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ง่ายๆเลยนะคะในการแก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างใบหงิกใบงอนะคะต้นไม้ต้นไหนไม่งามไม่สวยไม่ติดดอกออกผลนะคะมดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะค่ะแม่ก้อยใช้สูตรนี้เลยค่ะอุปกรณ์นะคะไม่ยากเลยค่ะมีสิ่งนี้เลยค่ะเราไปดูวิธีทำ ด้วยกันเลยนะคะ สูตรแก้การพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างใบหงิกใบงอใบช้ำนะคะปลายใบเน่าๆนะคะต้นไม้ของใครไม่งามไม่สวยไม่ติดดอกออกผลเลยค่ะแม่ก้อยมดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะมากๆไม่โตสักทีค่ะแม่ก้อยใช้สูตรนี้เช่นกันนะจ๊ะวัสดุอุปกรณ์หลักค่ะหัวใจของงานครั้งนี้นะคะก็คือนะคะเป็นน้ำปลาร้าเลยนะคะเพื่อนๆไม่มีน้ำปลาร้านะคะสามารถใช้ปุ๋ยปลาได้นะคะหรือเป็นกะปินะคะได้เช่นกันนะคะในน้ำปลาร้านะคะหรือปุ๋ยปลานะคะประกอบไปด้วยกรดอะมิโนที่พืชผักต้องการนะคะและยังมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโปรตีนแคลเซียมโพแทสเซียมและแมกนีเซียมและกำมะถันทำให้พืชผักแข็งแรงโตเร็วนะคะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของพืชนะคะทำให้พืชแข็งแรงนะคะเร่งการแตกรากฝอยเร่งการแตกใบแตกยอดได้อย่างดีน้ำปลาร้านะคะเร่งการแตกใบแตกยอดเร่งการแตกรากฝอยนะคะเร่งดอกเร่งผลนะคะพืชผักแข็งแรงอย่างง่ายๆนะคะไข่หนึ่งฟองนะคะโปรตีนและแคลเซียมที่พืชผักต้องการนะคะฮอร์โมนอย่างง่ายๆนะคะไข่เลยค่ะอันดับต่อไปนะคะเครื่องดื่มชูกำลัง ที่มีวิตามิน บี สิบสอง สูงน้ำซาวข้าวนะคะอันดับต่อไปค่ะเป็นน้ำยาล้างจานต่อไปนะคะเป็นน้ำสะอาดธรรมดานะคะหรือเพื่อนท่านไหนนะคะมีน้ำต้มไข่นะคะครั้งนี้แม่ก้อยมีน้ำต้มไข่เริ่มกันเลยค่ะเพื่อนจ๋านี่ปุ๋ยอย่างง่ายๆเนาะเปลือกไข่ต้มนะคะก็ไม่ต้องทิ้งนะคะน้ำสะอาดมาเลยค่ะ แล้วเราใส่สิ่งนี้นะคะเป็นน้ำซาวข้าวค่ะเร่งเขียวเร่งการแตกใบแตกยอดได้เป็นอย่างดีนะคะกระตุ้นการออกดอกค่ะต้นไม้ต้นไหนสีไม่สวยนะคะนี่น้ำซาวข้าวเลยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลย มีวิตามิน บี สูงค่ะเพื่อนๆพืชเขียวโตเร็วทันใจแก้พืชใบหงิกใบงอนะคะเนี่ย น้ำซาวข้าวอย่างนี้ทำยังไงคะก็คือข้าวสารนะคะหนึ่งกำมือค่ะเพื่อนๆใส่ไปในแก้วเลยแล้วก็ใส่น้ำนะคะแล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนนี่แม่ก้อยใช้หมดอย่างนี้นะคะแล้วก็สามารถนะคะเติมน้ำสะอาดใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็ใช้วันต่อไปค่ะเพื่อนๆปุ๋ยน้ำซาวข้าวอย่างง่ายๆเลยนี่ปุ๋ยกรดอะมิโนค่ะที่ต้นไม้พืชผักต้องการนะคะปุ๋ยปลาหรือน้ำปลาร้าอย่างนี้เลยค่ะมีอยู่ในครัวกันอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆเราใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆสามช้อนนะคะ หนึ่ง สอง สามมีทั้งธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารรองเลยค่ะเพื่อนจ๋าแคลเซียมอย่างง่ายๆนะคะจากน้ำปลาร้าเลยนะคะ กระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชนะคะทำให้พืชอายุยืนค่ะ ไข่หนึ่งฟองค่ะ ฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนนะคะไม้ของใครไม่งามไม่สวยนะคะซีดๆเหลืองๆนะคะไนโตรเจนอย่างง่ายๆเลยค่ะนี้เลย ตีไข่เลยค่ะเพื่อนๆ เราก็ใส่เครื่องดื่มชูกำลังเลยจ้า เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ของดีจริงเลยค่ะต้นไม้ต้นไหนนะคะไม่สวยไม่เขียวนะคะต้นไม้ต้นไหนติดดอกแล้วขั้วดอกชอบสลัดหลุดร่วงค่ะแม่ก้อยค่ะใช้เครื่องดื่มชูกำลังแม่ก้อยใส่ลงไปนะสองฝานะคะ เป็นน้ำยาล้างจานนะคะเป็นสารจับใบนะคะกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยได้ดีมากๆต้นไม้ของใครใบหงิกใบงอนะคะสิ่งนี้เลยค่ะเป็นน้ำยาล้างจานนะคะ ใส่ลงไปสองช้อนค่ะ นี่เพื่อนๆก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะสูตรนี้ไม่ต้องหมักนะจ๊ะทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีค่ะเพื่อนๆ โอเค เสร็จแล้วนะคะเราก็เทใส่เลยค่ะ ผสมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะสูตรนี้นะคะผสมต่อน้ำสิบลิตรนะคะหรือยี่สิบลิตรนะคะได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักไม่เยอะนะคะบัวน้อยๆนะคะสามลิตรห้าลิตรนะคะใส่ลงไปหนึ่งขันอย่างนี้นะคะเพื่อนๆหนึ่งขันหนึ่งชามอย่างนี้เลยจ้ะ ลงไปเลยค่ะสูตรนี้นะคะสามารถผสมได้ต่อน้ำนะคะสิบหรือยี่สิบลิตรนะคะได้เลยดีจริงเลยค่ะ ผักงามทั้งสวนรสอะไรก็ดกรสอะไรก็งามค่ะใส่ลงไปเลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะมาราดรดเลยค่ะเร่งการติดดอกออกผลนะคะผลพริกดกเต็มต้นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าผลเล็กผลใหญ่นะคะได้เก็บกินเก็บขายตลอดค่ะ นี่ละลดเลยค่ะละลดที่ดินด้วยค่ะเพื่อนๆนี่ใครปลูกบอนสีนะคะ สูตรนี้เลยค่ะเร่งการแทงหลอดใหม่บอนสีแตกกอใหญ่ๆนะคะสีสดสีสวยตลอดค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่กระถางเล็กกระถางใหญ่งามมากไม่ใช้เลยค่ะทุกคน สวยมากๆว้าวทับทิมค่ะ ออกดอกแล้วก็ติดผลแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ผลดกมากค่ะทุกคน นี่ นี่ละลดทั้งต้นเลยค่ะเพื่อนๆละลดให้ชุ่ม ที่ต้นแล้วก็ที่หน้าดินด้วยนะคะเพื่อนๆ ว้าวไม้ดอกไม้ประดับนะคะไม้มงคลค่ะใช้ได้หมดเลยค่ะสูตรนี้ค่ะอู้ทองอุไรค่ะ ปลูกไม่ถึงปีค่ะเพื่อนๆจ๋าอู้น้องโตเร็วมากๆโอ้เพื่อนๆดู เร่งดอกกันอย่างง่ายๆนะคะต้นสวยสมบูรณ์แข็งแรงค่ะลาดรถเลยค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้นะคะใครปลูกไม้ผลนะคะผลจะดกแล้วก็ผิวสวยนะคะน้ำหนักดีมากๆค่ะเพื่อนๆต้นสมบูรณ์แข็งแรง ต้านทานโรคแมลงได้เป็นอย่างดีนะคะมะม่วงมะนาวนะคะไม้ผลต่างๆค่ะมะละกอค่ะได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็ลารถที่ใช้พุ่มอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆลารถเลย นี่ต้นฟ้าประทานพรค่ะลารถเลยค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้นะคะเราจะใช้ทุก สองสาม วันหรืออย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งนะคะ โอ้น้อยหน่าค่ะเพื่อนๆจ๋า ติดผลแล้วนะเพื่อนๆสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าได้เลยค่ะที่ใช้พุ่มเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ต้นนี้ติดดอกเพียบเลยค่ะทุกคน น่ารถเลยค่ะเพื่อนๆอย่าลืมนะพรวนดินก่อนด้วยนะคะทุกคนมีปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักทุกสูตรนะคะมาโรยที่หน้าดินได้ด้วยนะคะ นี่ไม้ดอกไม้ประดับนะคะไม้มงคลค่ะใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆเร่งสีสวยนะคะต้นแข็งแรงใบใหญ่ค่ะแร่ธาตุสารอาหารครบนะคะ สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋า แก้วสารพัดนึกค่ะตัวผู้ตัวเมียนะคะนี่ตัวเมียค่ะนี่ตัวผู้ค่ะ เคล็ดลับง่ายๆนะคะ นี่ไม่มีพื้นที่ปลูกนะคะปลูกมะม่วงในเข่งก็ได้นะคะเพื่อนๆดู เอาดูผลใหญ่แล้วห่อเรียบร้อยแล้วลารถเลยค่ะเพื่อนๆลารถทุกกระถางเลย ถุงห่อมะม่วงค่ะกันแมลงวันทองค่ะเพื่อนๆจะได้กินมะม่วงนะทำอย่างนี้เลยค่ะ แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ และวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นวันปีใหม่ไทย เป็นวันสงกรานต์นะคะ ขอให้เพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านนะคะ มีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ได้อยู่กับคนที่ท่านรักได้อยู่กันอย่างอบอุ่น พร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัวเลย ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ บ๊ายบาย ไปก่อนค่ะทุกคน